นะครับล่าสุดนะครับนักเตะ2คนนี้ทาง บีจี ปทุมยูไนเต็ดก็ดึงตัวกลับมาเล่นให้กับสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยล่าสุดนะครับเจริญศักดิ์ลงกรนะครับก็ได้โพสต์อำลาเซเรโซโอซาก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยเจ้าตัวนะครับก็เผยว่าขอขอบคุณและก็ดีใจมากๆตั้งแต่วันแรกที่ได้เข้ามาที่สโมสรแห่งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้ออกมาเล่นต่างประเทศแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นลีกที่ดีที่สุดในเอเชียทุกคนให้การตอบรับแล้วก็เอ็นดูผมตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาและจนถึงวันสุดท้ายที่ผมอยู่กับทีมอยากจะบอกให้ทุกคนได้รู้ว่าผมนั้นได้อะไรมากมายจากเพื่อนร่วมทีมทั้งการใช้ชีวิตใหม่ๆระบบฟุตบอลใหม่ๆรวมถึงวัฒนธรรมที่นี่สำหรับผมมันมีแต่ได้กับได้ได้เห็นโลกฟุตบอลที่ได้พัฒนาในทุกๆด้านผมดีใจที่ได้มายืนจุดนี้ด้วยตัวของผมเองขอบคุณสตาฟโค้ชแล้วก็ทีมงานเพื่อนร่วมทีมและอยากจะขอขอบคุณแฟนบอลเซเรโซโอซาก้าด้วยพวกคุณคือกองเชียร์ที่สุดยอดมากๆดีใจมากๆที่ได้เข้ามาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับพวกคุณแล้วไว้พบกันใหม่ขอบคุณมากมากครับเท่เจริญศักดิ์ก็พูดประมาณนี้นะครับส่วนเจริญศักดิ์ลงกรนะครับตอนนี้ก็อายุ 28 ปีแล้วก็ทำผลงานกับทางเซเรโซโอซาก้าไปทั้งหมดนะครับลงเล่นไป 2 นัด 78 นาทีในศึกลูวันครับในปี 2025 แล้วก็ยิงได้ 1 ประตูทำแอสซิสต์ได้ 1 แอสซิสต์ก่อนที่จะถูก บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับต้นสังกัดเก่านะครับดึงตัวกลับมาช่วยในฤดูกาลหน้าก็อายุขนาดนี้แล้วเนาะจริงๆก็ควรที่จะกลับมาเป็นตัวจริงให้กับทีมได้แล้วแหละถ้าไปที่นู่นแล้วก็ไม่ค่อยได้ลงมันไม่ไหวเหมือนกันจะทำให้ฝีเท้า drop เนาะสำหรับเจริญศักดิ์ลงกรส่วนเอกนิษฐ์ปัญญานะครับแนวรุกทีมชาติไทยวัย 25 ปีนะครับล่าสุดนะครับก็ confirm ว่า บีจี ปทุมยูไนเต็ดดึงตัวกลับมาเล่นในไทยลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆแล้วนะครับเอกนิษฐ์ปัญญานะครับก็ย้ายมาจากเมืองทองยูไนเต็ดมาอยู่กับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดด้วยค่าตัวถึง 20 ล้านบาทเลยแต่ว่าทางเอกนิษฐ์นะครับมาอยู่กับทาง บีจี ปทุมยูไนเต็ดเนี่ยก็คือยังไม่ลงแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะก็ถูกส่งตัวให้ทางเอฮิเมะ FC นะครับยืมตัวต่อทันทีเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในเจลีกในช่วงเวลาที่เอกนิษฐ์อยู่กับทางเอฮิเมะ FC นะครับได้ลงสนามไปถึง 4 นัดนะครับแบ่งเป็นเกมลีก 3 นัดแล้วก็ฟุตบอลถ้วย YBC เลแวงคัพอีก 1 นัดนะครับแม้จะไม่มีประตูหรือว่าแอสซิสต์ให้แฟนๆบอลไทยได้เฮนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ค่อนข้างที่จะดีทีเดียวเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้นะครับหลายคนจำได้ว่าเมืองทองยูไนเต็ดนะครับก็เคยปล่อยตัวให้กับอุระวะเรดไดมอนด์ในทีมยักษ์ใหญ่ของเจลีกด้วยความหวังว่าจะได้พิสูจน์ตัวเองในลีกที่สูงสุดสำหรับลีกในเอเชียแต่สุดท้ายนะครับด้วยอาการบาดเจ็บรบกวนบ่อยนะครับทำให้เอกนิษฐ์แทบจะไม่ได้ลงเล่นในสนามมากมายนะครับโดยในฤดูกาล 2023 นะครับเจ้าตัวลงเล่นไปถึง 26 นัดแบ่งเป็นอุระวะเรดไดมอนด์ 22 นัดแล้วก็ทางเอฮิเมะ FC นะครับ 4 นัดยิงได้ 1 ประตู 2 แอสซิสต์เอกนิษฐ์ปัญญานะครับในวัย 25 ปีถูก บีจี ปทุมยูไนเต็ดปล่อยยืมตัวให้กับเอฮิมะ FC ในช่วงเลกที่ 2 ของฤดูกาล 2024 ถึง 2025 โดยได้ลงเล่นให้กับเอฮิมะ FC ทุกรายการนะครับ 4 นัด 197 นาทีก่อนจะกลับมาสู่เวทีไทยลีกอีกครั้งในรอบ 2 ปีนะครับล่าสุดก็ confirm ไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ